การบันทึกรับใบลดหนี้เพื่อมาตัดกับเอกสารเดิม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ไปที่เมนูรายจ่าย รับใบลดหนี้ แล้วก็กดปุ่มสร้างค่ะ ก็จะมีเส้นไทม์ไลน์นะคะ เลือกเอกสาร รับใบลดหนี้ แล้วก็จ่ายชำระ ตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นตอนที่ 1 ก่อนนะคะ ก็คือเลือกเอกสาร เลือกรูปแบบใบลดหนี้ เป็นแบบไม่อ้างอิงกับเอกสารเดิมค่ะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย เลือกรายชื่อผู้ขาย วันที่ออก ระบุสาเหตุของการบันทึกลดหนี้นะคะ คำอธิบายอย่างย่อสามารถแก้ไขได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีผลกับสต็อกนะคะ ว่ามีการคืนสินค้าหรือไม่ ถ้าเกิดว่าคืนสินค้าก็จะมีผลทำให้สต็อกเนี่ยมีจำนวนสินค้าที่ลดลงค่ะ รายการระบุสินค้าแล้วก็บริการค่ะ ระบุจำนวนแล้วก็ราคา ถ้าเกิดมีมากกว่า 1 รายการก็กดเพิ่มรายการใหม่ตรงนี้ได้เลยค่ะ กดปุ่มแก้ไขมูลค่าตามเอกสารเดิมค่ะ แล้วก็ระบุมูลค่าเข้าไปได้เลยนะคะ ให้เลือกเป็นแบบ เลือกการรับชำระเงินเป็นแบบขั้นสูงค่ะ ระบุวันที่ชำระนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อตัดกับเอกสารค่ะ แล้วก็เลือกประเภทเอกสารบันทึกค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็เลขที่เอกสารค่ะ ตรวจสอบข้อมูลมูลค่าให้ถูกต้องนะคะ เรียบร้อยแล้วกดปุ่มอนุมัติรับใบลดหนี้ค่ะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันสิ้นสุดการบันทึกรับใบลดหนี้และนำไปตัดกับเอกสารเดิมค่ะ
Friend of Business peakaccount.com.